รถมาแล้วรถมาแล้วไฟดับ ไฟดับ ไฟที่เสาดับไปแล้ว
อ้าวจบไปเลย
ไฟที่เสาก็ยังดับอยู่ดีอ่ะ
แย่มากเลยเนอะ
อืม
การมันเสียบ่อยจังเลยอ่ะของวัดไทรอันตรายมากเลย
ตัดตรงนี้ออก
ไม่ตัดไม่ตัดมันเป็นเรื่องจริง ข้ามไปได้เลยไม้เสียแล้ว
เนี่ยไม่ยอมขึ้นอีกเห็นไหม
อ่า
มีปัญหามัน
อ่า ข้ามไปได้เลยไม้มันเสีย
นะครับ
ไฟมันดับ
ไฟดับอย่างนี้งานเข้าเลย
อาจจะไม่ลงอีก
ไม่ลง
อืม อ่า อยู่ดีก็พรึบขึ้นมาเลย
ฝนตี
ถ้าเป็นคนก็เรียกบ้าๆบอๆ
ฝนตีเลย